เอ้ยอื้อหือเออดูกล้ามผมสิครับท่านผู้ชมเฮ้อโคตรเท่เลยใช่ปะล่ะ <laughs> โอเคนะผมขอกราบสวัสดีครับผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ผม Gen Star เช่นเคยแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม The World of Magic นะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับครับผมนั่นก็คือตัวละคร B2 นะผมส่วนผมเป็นตัวละคร B1 นะครับ <laughs> ไม่ใช่ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการซื้อขายของระบบของ The World of Magic นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย M ครับผมหรือว่าเป็นการซื้อขายไอเทมก็ตามนะครับผมโอเค เดี๋ยวออกมาก่อน ไม่อยากเบ่งกล้ามนาน เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ เดี๋ยวผมต้องคุม2เครื่องเลยอะ เอาติดอีกอ่ะ โอเค โอเคนะผมก่อนที่จะไปดูคลิปนะผมก็อยากจะขอขอบพระคุณนะครับผมคุณสุทธิพงษ์นะผมที่โดเนทมาถึง50 บาทเลยนะครับผมซึ่งแบบ ตื่นขึ้นมาปุ๊บดูโทรศัพท์ตกใจแล้วผมมีคนโอนมา50นะครับผมขอขอบพระคุณด้วยเลยนะครับผมคุณสุทธิพงษ์นะครับผมขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งเลยนะครับผมก็แค่ดูคลิปผมก็เป็นการสนับสนุนที่ดีแล้วนะครับผมขอบคุณครับ ก่อนที่จะไปดูระบบการซื้อขายนะผมต้องเข้าใจกันก่อนนะผมว่าเกมนี้มันจะมีอยู่2ฝ่ายนะผมก็คือฝั่งศิลาแล้วก็ฝั่งลานอสนะครับผม ทั้งสองฝั่งนี้นะผมจะไม่สามารถเทรดซื้อขายกันแบบส่วนตัวเหมือนฝั่งเดียวกันได้นะครับผมก็คือเราจะไม่สามารถแบบเทรดกันได้นะครับผมถ้าสมมติคุณอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแต่มันก็จะมีวิธีอยู่นะผมแบบว่า วิธีการเทรดของกันนะผมผ่านตลาดกลางเอานะเดี๋ยวผมค่อยสอนนะว่าทำยังไงนะผม แล้วถ้าจะดูว่าแบบเขาอยู่ฝั่งเดียวกับเราเปล่าให้ดูตรงชื่อนะครับใกล้ๆชื่อมันจะมีอยู่นะครับผมว่าขึ้นสีขึ้นมานะครับผมถ้าเป็นอีกฝั่งครับผมเป็นฝั่งสีลาก็จะเป็นสีส้มถ้าไปฝั่งลานอสก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม <coughs> เนี่ย อันนี้ครับผมลานอสก็สีน้ำเงินนะโอ้ยกดผิดโอเค เดี๋ยวเรามาสอนการเทรดแบบฝั่งเดียวกันก่อนนะครับผมก็มันง่ายมากแล้วผมก็คือ1คือเราต้องนัดเจอกันก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าเจอกันแล้วผมก็แค่อยู่ใกล้กันนะครับผมอย่าห่างไกลกันมากนะครับผมแล้วก็ทำการกดไปที่ตัวละครเขานะครับผมเดี๋ยวผมอีกกดตัวละครอีกตัวของผมนะครับเมื่อกดปุ๊บนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดโจมตี1ครั้งนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าเมนูขึ้นมานะครับผมมีทั้งหมด5เมนูนะครับอันแรกก็คือเทรดเลยนะครับผมอันที่2คือชวนเข้าปาร์ตี้นะครับอันที่3คือการ add friend นะผมอันที่4อันที่5คือไม่รู้นะครับครับผม <laughs> กูเลือกครับผมพอเลือกเสร็จปุ๊บเราก็กดเทรดเลยนะครับผมเมื่อกดเทรดปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าหน้านี้เลยนะครับผมโดยที่อีกฝั่งยังไม่ทันกดยืนยันก็จะเข้าเลยนะครับผมก้อนนี้จะเป็นหน้าอาการแลกเปลี่ยนส่วนตัวกันเลยนะครับผมข้างบนตรงนี้นะครับผมจะเป็นของฝั่งอีกฝั่งนึงนะผมส่วนข้างล่างนี้จะเป็นฝั่งของเรานะผมที่จะมาแลกขายนะครับผมแล้วถ้าสมมุติเราจะโอนเงินของเราไปให้เขานะผมให้เรากดไปที่เลข0ตรงนี้เลยครับผมเห็นไหมครับผมแล้วเราก็ทำการกรอกแล้วว่าจะเอาไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้สัก100อย่างนี้ผมก็กดโอเคแค่นี้ครับผม เดี๋ยวผมโอนไอเทมไปให้เขาหน่อยนะครับผม เรากดโอเคปุ๊บถ้าอีกฝั่งกดโอเคก็คือยอมรับกันหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีกถ้าสมมุติอีกฝั่งจะโอนของมาให้เราเราจะเห็นเป็นยังไงนะครับสมมติว่าเอาลูกอมแล้วกันเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเห็นนะครับผมว่าเขาแบบวางลูกอมนะครับผมว่ากำลังจะแลกของกับเราด้วยสิ่งอะไรนะครับผมเนี่ยผมเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วสมมุติเดี๋ยวผมให้เขาโอน100คืนมานะครับ ปุ๊บเห็นไหมผมมันจะขึ้นมาหมดเลยนะผมว่า เขากำลังจะโอนอะไรมาให้เราบ้างนะครับผมเนี่ยผมมันก็จะได้รู้นะผมว่าเขาแบบโอนมาให้เราเท่าไหร่ตามที่นัดกันไว้หรือเปล่าแบบนี้นะครับผมพอเสร็จปุ๊บ ถ้าเขากดโอเคมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วพอเรากดโอเคปุ๊บเราก็จะได้ของนั้นมาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับผมแค่ง่ายๆนะครับอันนี้คือการเทรดแบบ ฝั่งเดียวกันนะครับผมแต่ถ้าเป็นคนละฝั่งคือ แลกของกันไม่ได้นะผมแลกของแบบนี้กันไม่ได้นะผมแอดเพื่อนชวนเข้าปาร์ตี้ก็น่าจะไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนถ้าเป็นคนละฝั่งนะผมก็รู้กันอยู่แล้วผมว่าไม่สามารถเทรดกันได้นะครับผมแอดเพื่อนยังไม่ได้เลยนะครับผมก็ถ้าเราจะซื้อขายจริงๆเราต้องซื้อขายที่ตลาดนี้ครับผมตลาดมืดนะครับผม เราต้องกดซื้อขายกันตรงนี้เอานะครับผมก็เราต้องคุยกันก่อนนะผมในแชทในไลน์ในตรงไหนก็ได้นะครับผมให้เขาถ้าสมมุติถ้าซื้อไอเทมผมว่าน่าจะยากพอสมควรนะแต่ถ้าสมมติจะซื้อเงิน M กันนะผมมันไม่ค่อยยากเลยนะครับผมก็ ถ้าสมมติฝั่งเราจะเป็นคนจะซื้อนะผมจะซื้อ M จาก ฝั่งศิลานะผมอยู่ลานอสนะผมแล้วก็ผมอยากซื้อ M ของฝั่งศิลานะครับผมก็ต้องมาที่ตลาดนี่ครับผม ต้องตลาดนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ทำการนะครับผมตั้งราคาครับผมเอาไอเทมถูกๆนะครับผมสมมติเอานี้นะพอเราเลือก ไอเทมที่ราคาถูกๆเราก็ต้อง แล้วเราก็ใส่ เงินจำนวนเงินที่เราจะซื้อสมมติผมอยากซื้อจากเขาสักประมาณ1 ล้านเลยสมมติตุ๊บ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  ปุ๊บ1 ล้าน M นะผมและไอ้ข้างล่างนั้นก็คือค่าภาษีนะครับผม ก็ภาษีไม่ว่าคุณจะซื้อเท่าไหร่นะครับผมภาษีจะโดนหักแค่ 6,500 นะครับผมอันนี้คือภาษีนะครับที่แพงที่สุดนะครับผม แล้วผมก็บอกเขานะผมว่าผมจะขายอะไรครับผมผมก็กดตั้งขายครับผมอันนี้ผมขายไม่ได้ครับเพราะผมไม่มีใบพรีเมียมนะครับผมไม่สามารถขายในตลาดกลางได้เนาะ ใบพรีเมียมหมดแล้วครับผมในตลาดนี้ ผมไปดูชื่อมาผมใส่เข้าไปก็ไม่เจอเนาะโอเค อุ้ยขาดตลาดเลยครับผมถ้าไม่มีใบพรีเมียมในตลาดผมก็ต้องไปเติมซื้อเอานะครับผม พอเราตั้งราคาใช่ไหมเราก็เรียกเข้ามาซื้อของเรานะครับผมแล้วถ้าเขากดซื้อปุ๊บ เราก็กดรับเงินได้เลยเราก็จะได้มาประมาณ999,000เอ้ย990,4,000กว่าบาทนะครับผมเพราะว่าโดนหักภาษีไป 6,500 เนาะ ก็นี่แหละครับผมวิธีการแบบแลกเปลี่ยนแบบ คนละฝั่งนะครับผมวิธีแลกเปลี่ยนก็เป็นแบบนี้นะครับ มันพอยุ่งยากพอสมควรนะผมถ้าเป็นไปได้ก็ ซื้อฝั่งของเราดีกว่าผมซื้อของจากฝั่งของเราดีกว่านะครับผมจะได้ไม่ต้องไป ไปแบบไปตั้งในตลาดกลางแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องทำแบบนี้นะผม และนี่ก็คือการแบบซื้อขายของ แบบ คนละฝั่งนะผมแต่ก็ยังซื้อขายได้นะครับแต่มันก็ยุ่งยากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อี
I'm grateful.